ครับสวัสดีครับวันนี้ก็จะมาเปลี่ยนบูชนะพัดลมนะครับ พัดลมตัวนี้ก็ หมุน ไม่หมุนนะครับหมุนช้านะครับ สาเหตุมาจากบูชมัน ฝืดนะครับก็เลยซื้อบูชชนิดลูกปืนมาแทนนะครับขั้นตอนแรกก็ถอดบูชก่อนนะครับ ถอดบูชออกมานี่บูชเดิมนะครับน้ำมันอะไรก็ แห้งนะครับทำให้การหมุนของแกนนะครับฝืดนะครับ เนี่ยครับคราวนี้เราก็ เอาบูชนะครับบูชแบบลูกปืนนะครับมาแทนทดแทนตัวเดิมนะครับเพื่อจะใช้ในการ หมุนมอเตอร์ให้มันลื่นขึ้นนะครับเนี่ยครับ ไม่ต้องกลัวครับ ใช้ลูกปืน ลื่นพืชแน่นอนครับลื่นพืชลื่นพืช ก็ใส่ไปช่องเดิมนะครับเพราะว่าบล็อกเท่ากันนะครับเป็นพัดลม16 นิ้วนะครับ16 นิ้ว จากนั้นก็หาน็อตนะครับหาน็อตมารัดบูชให้ติด กับตัวโครง body ของพัดลมนะครับ เพื่อที่จะ ตอกยึด ให้ติดกับตัวพัดลมให้แน่นนะครับแนบสนิท เพื่อจะให้แกนบูชไม่สะบัดนะครับ ก็ขันน็อตเข้าไปนะครับแล้วก็รัด ให้แน่นนะครับรัดน็อต น็อตที่ขนาด เล็กกว่า รูบูชนะครับ แล้วก็แหย่เข้าไปนะครับ จากนั้นก็ ใช้ค้อนนะครับ ตอก พับ ขาเหล็ก ให้รัดติดกับตัว body นะครับ ทั้ง4ขานะครับมีด้วยกัน4ขานะครับ ตอกเข้าไปนะครับพับเพื่อให้มัน แนบสนิทติดกับตัว body นะครับ มีด้วยกัน4ตัวนะครับ เกะกะก็ถอดน็อตออกนะครับแล้วก็ตอกนะครับ พับให้แนบสนิทก็นะครับเพื่อจะได้ ยึดติดได้แน่นแน่นหนานะครับ ตรงนี้ก็ระวังนิดนึงนะครับเพราะว่า ถ้ามันไม่แนบสนิทนะครับมันจะหลวมนะครับแล้วก็ แกนอาจจะสะบัดได้นะครับ เสร็จไปแล้วครับ1ชิ้นนะครับคราวนี้ก็เราก็ถอดบูทนะครับ ลองจับดูครับถ้าแน่นแน่นแบบนี้ก็ดีครับใช้ได้นะครับ ในการ ถอดขดลวดนะครับ แล้วก็ใส่ขดลวดก็ระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่าสายมันค่อนข้าง จะเล็กแล้วก็ อาจจะขาดได้นะครับ ก็ต้องระวังจุดนี้ด้วยนะครับ คราวนี้ก็รัดน็อตไว้ก่อนนะครับ ก็จัดสายนะครับ จัดสายเข้ากลับตามเดิมนะครับ บูชก็กัด ให้เรียบร้อยนะครับ กัดกระดาษทรายนะครับ ตอนแรกก็เป็นคราบน้ำมันนะครับ ก็กัดกระดาษทรายให้สะอาดนะครับ จากนั้นก็ใส่บูชเข้าไปครับ เป็นอันเรียบร้อยครับ สวัสดีครับ